สวยสวยสวยจ้ะ
สวัสดีค่ะก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ ป้าก็มาอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่รับชมค่ะ <laughs> หลายวันแล้วนานแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ ดูนะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะวันนี้ก็ สองสาวก็ยืน standby อยู่ที่ปราสาทเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่มีลูกค้านะคะ วันนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ บรรยากาศฝนจะตก สาวฝรั่งน้อยเอ้ยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ไม่เป็นเลย ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้ก็มาดูสองสาวค่ะอยู่หน้าปราสาทเหมือนเดิมค่ะวันนี้ก็ไม่มีลูกค้าเลยค่ะ มีก็น้อย บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะเป็นวันพฤหัส พากันยืนเทเลออยู่ <laughs> แดดไม่ออกนะคะแดดครึ้มๆ ทำท่าเหมือนฝนจะตก อยากให้ฝนตกมาเยอะๆหญ้าก็จะได้ขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมน้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ ค่ะ อันนี้เงียบมากเขาก็เลยให้พนักงาน สีซอตีกอง อย่าให้มันเงียบ <laughs> ให้คึกคืนหน่อย ฝนก็จะตกอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้หญ้าก็กำลังขึ้นสวยงามมากเลยค่ะ <laughs> คุณยายกับคุณตาก็ไปเกี่ยวเช้าเกี่ยวเย็นนะคะ ได้กินสลับกันไปสลับกันมาต้นสับปะรดกับหญ้านี่แหละค่ะ นี่ก็จะให้ดูปราสาทนะคะ นี่ที่ปราสาทสัจธรรมคนก็น้อย ให้แม่แม่ดูค่ะที่ปราสาทนะคะ บรรยากาศก็เงียบ แดดไม่ออกนะคะวันนี้ ยอดจะสูงมากเลย ยอดปราสาท มีก็ส่วนน้อยไม่ไม่มีลูกค้านั่งช้างนะคะ มีแต่มาดูปราสาท ก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้สองสาวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยค่ะ <laughs> ช่องเล็กๆช่องน้อยๆนะคะ <laughs> สาวแว่นตาดำกับสาวฝรั่งน้อย วันนี้ก็ อากาศดี ไม่ร้อน อากาศเย็นมากเลยวันนี้ นี่ดูฝรั่งน้อยเออยืนไฟขาตลอด action ตลอดเลย เวลากินก็จะยืนพักขา สาวแว่นตาดำ นี่ก็มีลูกค้าเดินมาดูช้างนะคะสองท่าน Good morning. Hello. Excuse me, would you like elephant riding ไหม นั่งช้างไหมคะ <laughs> มีลูกค้าเดินมาดูช้างนะคะสองท่าน ฝรั่งน้อยลูกค้าก็จับได้ไม่เป็นไร จะเป็นรัสน่าจะเป็นรัสเซีย วันนี้สองสาวก็ไม่ได้ใส่ที่นั่งนะคะ เพราะไม่มีแขก เลยค่ะ กินยังอร่อยเลยจ้าถุงเงิน โอ้ยตีจนละเอียดแล้วค่อยกิน แล้วก็มีรถม้าด้วยนะคะ อันนี้รถม้า ให้แม่แม่ดูรถม้านะคะ นี่เขาจะมีพนักงาน พนักงานรถม้า ม้าก็กินหญ้าแห้งนะคะ ชื่ออะไรคะตัวนี้ นายชื่อชื่ออะไรคะช้าเอ้ยม้าเชื่อเอ้ยม้าตัวนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะฮะ ชื่อต้มยำ โอ้ชื่อต้มยำต้มยำกุ้งเหรอจ๊ะโอ้ เอ้ยต้มยำเขาจะปิดตาสองข้างนะคะ ถ้าไม่ปิดก็กลัวม้าตกใจง่าย เวลาวิ่งก็ให้มองแต่ทางตรง ต้มยำชื่อต้มยำ กินหญ้าแห้ง ม้าจะกินหัวอาหารกับหญ้าแห้งสองอย่าง แต่ช้างก็จะกินอาหารสด ช้างจะกินอาหารสดเป็นต้นสับปะรดแล้วก็ หญ้าอาหารสด อาหารเสริมก็เป็นกล้วย เป็นผลไม้พวกสับปะรดพวกกล้วยนะคะให้น้องช้างกิน ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามน้อง ถุงเงินน้องบุญมีมาตลอดค่ะ คุณยายก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณป้าก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจค่ะ ที่ไม่ทองที่ไม่ทอดทิ้งสองสาว โอ้ยถุงเงิน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สองสาวด้วยนะคะ น้องถุงเงินน้องบุญมีค่ะ ยังไงคลิปคลิปนี้คุณยายก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงมันหมานด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ